ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของสู้กับภัยนะคะช่วงนี้อย่างที่คุณนยาบอกไว้ว่าเราจะมาติดตามสถานการณ์การช่วยเหลือนะคะจากศูนย์อพยพแม่สุรินทร์ที่ไฟไหม้ไปนะคะ
ค่ะ ก็เป็นความช่วยเหลือที่ต้องเข้าไปดูแลทั้ง ในสถานการณ์เฉพาะหน้าในระหว่างที่ศูนย์ ที่ตั้งที่ใหม่นะคะก็คือที่พักเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จต้องดำเนินการเสร็จภายใน1เดือนนี้รวมทั้งการจะต้องดูแลป้องกันนะคะในศูนย์อพยพอื่นๆด้วยเพื่อให้มีมาตรฐานในการดูแลความปลอดภัยโดยเฉพาะเรื่องของอัคคีภัยนะคะให้เป็นมาตรฐานสากลนะคะโดยทางอธิบดีปภ.คุณฉัตรชัยพรหมเลิศนะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุเพลิงไหม้ที่พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้หนีภัยจากการสู้รบบ้านแม่สุรินทร์อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนตอนนี้สั่งการให้ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 8 จังหวัดกำแพงเพชรเขต 9 พิษณุโลกแล้วก็เขต 10 ลำปางรวมทั้งเขต 15 จังหวัดเชียงราย รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็เครือข่ายระหว่างประเทศให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ค่ะโดยมีการจัดส่งชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตนะคะเจ้าหน้าที่สนับสนุนรถผลิตน้ำดื่มพร้อมบรรจุขวดน้ำดื่มแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องค่ะมีรถไฟฟ้าส่องสว่างรถสื่อสารดาวเทียมนะคะเพราะว่าในช่วงแรกที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะคะก็เลยต้องมีการนำดาวเทียมรถสื่อสารดาวเทียมมาไว้ให้นะคะรวมไปถึงเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบกระเป๋าหิ้วเต็นท์บุคคลเพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนการบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยด้วยค่ะ
โดยค่ะ ค่ะโดยกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยนะคะก็ยังได้ร่วมกับสำนักข้าหลวงใหญ่ ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNHCR นะคะแล้วก็องค์กร NGO จัดโครงการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยก่อสร้างที่พักอาศัยชั่วคราวให้แล้วเสร็จที่สุดเร็วที่สุดนะคะก็คาดว่าภายใน1เดือนนี้ แล้วก็ยังได้มีการประสานกับกรมการปกครอง ซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบพื้นที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยจากการสู้รบนะคะ โดยกำหนดมาตรการป้องกันอัคคีภัยในพื้นที่ส่งเสริมจัดการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและก็ระงับอัคคีภัยการฝึกซ้อมแผนอพยพหนีไฟเป็นประจำรวมทั้งจัดเครื่องมืออุปกรณ์ดับเพลิงไว้ในจุดที่ผู้พักพิงสามารถใช้งานได้สะดวกนะคะเพื่อสร้างความปลอดภัยด้วยค่ะ
ค่ะก็ การช่วยเหลือยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าณขณะนี้เองถึงแม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะสงบลงแล้วแต่ว่าเรื่องราวของ ความเจ็บปวดนะคะการสูญเสียยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
ซึ่งกรณีนี้เองนะคะคุณผู้ชมก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นค่ายของผู้ลี้ภัยการสู้รบกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงคะเรนีนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ทั้งสิ้น 37 รายค่ะซึ่งในส่วนของการช่วยเหลือนะคะนอกเหนือไปจากเรื่องราวของปัจจัย 4 แล้วก็จะยังมีการช่วยเหลือในระยะยาวการพัฒนาและก็การฟื้นฟูนั้นยังคงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพวกเขาค่ะเรื่องนี้เองคุณเมธินีกิรติกรกิจโสพลนะคะได้ทำรายงานพิเศษมาด้วยนะคะเชิญชมค่ะ
เชิญค่ะ
ปัจจุบันมีผู้หนีภัยการสู้รบกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงคาเรนนีจำนวน 3,600 คน ที่มาอาศัยค่ายผู้ลี้ภัยบ้านแม่สุรินทร์อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน แต่เป็นผู้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทย และสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ เพียงแค่ 1,675 คน แบ่งเป็นหญิงร้อยละ 49 และชายร้อยละ 51 ส่วนเด็กอายุ 0-6 ขวบร้อยละ 12 อายุ 18 ปีขึ้นไปร้อยละ 49 โดยผลกระทบจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ทำให้มีผู้ที่เสียชีวิต 37 คน บาดเจ็บ 200 คน บ้านเสียหาย 400 หลังคาเรือน รวมมีผู้ที่ได้รับผลกระทบกว่า 2,300 คน ซึ่งในจำนวนนี้มี 900 คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัย คริสติน เพทรี ผู้อำนวยการ International Rescue Committee บอกกับเราว่า ขณะนี้ได้แบ่งคนออกเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มที่หนีเหตุการณ์ไฟไหม้ และกลุ่มที่สูญเสียครอบครัวและบ้าน ซึ่งจากปัญหาที่เกิดขึ้น ได้จัดตั้งศูนย์รับมือภาวะวิกฤต เพื่อเป็นศูนย์ที่รับปรึกษาปัญหาต่างๆ และทำงานร่วมกับนักจิตวิทยาจากกระทรวงสาธารณสุขและสสจ.ที่จะมาเยียวยาจิตใจผู้ที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งจากการประเมินในเบื้องต้น ผู้หนีภัยประสบเหตุอยู่ในช่วงทำความเข้าใจกับความรู้สึกและการรับมือ เพราะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเร็ว และหลายคนก็สูญเสียอะไรหลายอย่างในชีวิต
So right now, for the refugees during the emergency, I think they are doing what they can to help establish a secure and safe environment. And I think for the long term, we need to look forward to working together on how the refugees could participate more in the long-term recovery.
การฟื้นฟูระบบโครงสร้างพื้นฐานในค่ายผู้หนีภัยให้กลับฟื้นขึ้นมาโดยเร็ว ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โบสถ์ วัด คลินิก ศูนย์เลี้ยงเด็ก อาคารอเนกประสงค์ ที่พักอาศัย ซึ่งการฟื้นฟูจะต้องใช้งบประมาณในจำนวนมหาศาลที่ไม่ต่ำกว่า 13 ล้านบาท รวมไปถึงปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตพื้นฐานต่างๆที่จำเป็น ส่วนอาหารที่ปรุงสำเร็จอาจจะเกินความจำเป็นเพราะเน่าเสียเร็ว และกลายเป็นการเพิ่มปริมาณขยะได้
ต้องการในแต่ละวันมันไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มันมีของบางอย่างที่ถูกจัดสรรเข้ามา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันต้องมีความเข้าใจในสภาพพื้นที่อะค่ะ อย่างเช่นองค์กร IRC นะคะทำด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำเรื่องสุขภาพนะคะ การที่เราอย่างวันนี้เนี่ยเราอย่างที่ได้ยินเราก็จะมีคนที่มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจเยอะใช่ไหมคะ เราก็อยากได้ความช่วยเหลือที่ไปจัดการเรื่องระบบทางเดินหายใจ แต่นั่นหมายความว่าอีกวันหนึ่งเนาะ หรืออาทิตย์หน้านะคะโรคหรือว่าสาเหตุการเจ็บป่วยก็อาจจะเปลี่ยนไป เพราะว่าคนเองก็ โดยภาวะไม่ปกติอะค่ะ คนก็อยู่รวมกันแออัดหรืออะไรก็ตามนะคะ ความเจ็บป่วยก็มีขึ้นเราก็ไม่สามารถกำหนดได้
นอกจากการช่วยเหลือในเรื่องปัจจัย4แล้ว การช่วยเหลือระยะยาวและการพัฒนาฟื้นฟู ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพราะถึงแม้ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะมาอยู่อาศัยในฐานะผู้ลี้ภัยการสู้รบก็ตาม เชื่อว่าคนไทยมีน้ำใจกับผู้ที่เดือดร้อนเสมอ รัฐชัยธรรมชัยถ่ายภาพ เมธินี กิรติกรกิจโสพล Komchadluek tv รายงาน
ค่ะก็ต้องให้กำลังใจนะคะเพราะว่าพวกเขาเองก็หนีลี้ภัยนะอย่างอื่นมาเจอภัยอัคคีภัยที่นี่อีกนะคะ
ค่ะ
มาดูกันอีกเรื่องเป็นเรื่องดีๆบ้างนะคะเรื่องที่ต้องช่วยกันนะคะนำเอาสิ่งที่ไม่น่าเชื่อนะคะจากขยะเนี่ยนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้กำลังขาดแคลนเรื่องของวิกฤตพลังงานพอดี
ใช่ค่ะ ที่จังหวัดพิษณุโลกเองนะคะก็ได้มีโครงการดีๆเกิดขึ้นค่ะ จากการลงน้ำร่วมกันนะคะนำขยะมูลฝอยในหมู่บ้านมาแปรรูปนะคะเป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยเทคโนโลยีนะคะ gasification ก็สามารถแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ค่ะโดยได้มีการประชุมร่วมกันนะคะที่สำนักงานเทศบาลนครพิษณุโลก โดยมีคุณบุญทรงแทนธานีนะคะนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกเป็นตัวแทนของจังหวัดค่ะ แล้วก็ประชุมร่วมกันกับคุณประพัฒน์โพธิวรคุณกรรมการผู้จัดการตัวแทนของบริษัทสหกันยงจำกัดนะคะมาลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกันในโครงการกำจัดขยะและแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยเทคโนโลยี
ค่ะ
Gasification นะคะโดยการนำขยะมูลฝอยที่จัดเก็บจากบ้านเรือนทั่วไปนี่แหละ คือต่างคนต่างบ้านก็ต่างทิ้งนะคะพอทิ้งกันมากๆเข้าก็คิดว่าเอ๊ะจะเอาไปทำอะไรกันดีนะคะก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะแล้วก็นำขยะเหล่านั้นนะคะมาผลิตเป็นพลังงานเชื้อเพลิงแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นโครงการดีๆที่ทาง หน่วยงานนะคะท้องถิ่นร่วมกับภาคเอกชนนะคะในการจะช่วยกันลดปริมาณขยะนะคะโดยทางเทศบาลนครพิษณุโลกก็บอกว่า สามารถช่วยลดปริมาณขยะจากวันละ140 ตันเหลือ 80 ตันต่อวันนะคะ โดยบริษัทสหกันยงเองจะนำขยะไปเป็นเชื้อเพลิงในกระบวนการแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยเทคโนโลยีอย่างที่บอกไปนะคะ ในส่วนของเทศบาลก็ได้รับประโยชน์จากการกำจัดขยะมูลฝอย นำไปสู่กระบวนการขยะเป็นศูนย์ ส่งผลให้สามารถช่วยยืดอายุบ่อฝังกลบให้ยืนยาวขึ้นอีกด้วยค่ะ ไปตรวจสอบนะไปดูกันหน่อยว่าวิธีการเขาทำอย่างไร
ค่ะ
และก็โครงการนี้มีรายละเอียดอย่างไรกับนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก คุณบุญทรงแทนธานี สวัสดีค่ะ นายกคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณบุญทรงคะโครงการที่ได้ทำนำขยะเทศบาลเนี่ยมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้ามีที่ไปที่มาอย่างไรคะ
ครับสวัสดีครับ อ๋อเป็นโครงการเป็นเทคโนโลยีนำขยะมาเป็นเชื้อเพลิงนะครับ
ค่ะ
มาเป็นเชื้อเพลิงซึ่งให้ความร้อนเผาด้วยอุณหภูมิสูงตั้งแต่1,000 กว่าองศาขึ้นไปเลยนะครับ
อืม
แล้ว ให้เป็นแก๊สก่อนแล้วก็เผาแก๊สอีกทีหนึ่งเอามา ปั่นจาก generator จากบริษัทสหกันยงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็จะได้กระแสไฟฟ้าประมาณ500กิโลวัตต์
อืม ค่ะ ค่ะนำมาใช้ได้จริงใช่ไหมคะ
ก็เขาเสนอมาว่า เขาจะทดลองติดตั้งให้ที่เทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยนะครับเป็นเตาเผาขยะ
ค่ะ
แล้วก็นำมาปั่นเป็นกระแสไฟฟ้าเนี่ยใช้ขยะวันละ25ตัน
ค่ะ
นะฮะวันละ25ตันแล้วสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้500กิโลวัตต์
โอ้500 กิโลวัตต์เนี่ยคือสามารถค่ะต่อชั่วโมงเนี่ยก็คาดว่าจะมีการนำไปใช้ส่วนไหนยังไงบ้างคะ
ครับผม ต่อชั่วโมงครับผมครับผม ก็ขายให้การไฟฟ้าครับ
อ
อ๋อก็
ขายให้การไฟืฟ้า
ม
ค่ะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตโดยเขาจะได้ส่วนค่า
ค่ะ
adder จากรัฐบาลเนี่ยอีก unit ละเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าการลงทุนทั้งหมดเนี่ยเขาว่าจะลงทุนทั้งโปรเจกต์ประมาณ200ล้าน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็นำขยะมาเผา ผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็ขายให้กับรัฐบาลขายให้กับการไฟฟ้าอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะแต่ประเด็นก็คือสามารถช่วยลดปริมาณขยะในพื้นที่ได้ด้วย
ค่ะ
ครับขยะของพิษณุโลกเนี่ยตอนนี้ที่รวบรวมมาวันละ100ตัน
ค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการทดลองใช้วันละ25ตันใช้เอาขยะไปเผา25ตัน
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ1 ใน 4ของขยะที่เทศบาลนครพิษณุโลก
ค่ะ
รวบรวมมานะครับ
ค่ะ แล้วขยะส่วนใหญ่นี่เป็นขยะประเภทไหนคะท่านหรือว่ารวมๆทั่วไป
ค่ะ
เป็นขยะชุมชนนี่แหละครับเป็นขยะจากบ้านเรือนมาเนี่ยนะครับ
อื
มันจะมีพวกวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ
ม ค่ะ เราต้องบอกกับประชาชนไหมคะว่าต้องมีการแยกขยะ
อืม
อันไหนใช้ได้ อันไหนใช้ไม่ได้บ้าง
สมควรเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าขยะเนี่ยถ้าสามารถนำไปรีไซเคิลได้ก็จะลดต้นทุน ขยะที่ทิ้งมาเนี่ยควรจะ แยกคัดแยกก่อนนะครับคัดแยกเอาส่วนที่ใช้ได้ออกไปที่รีไซเคิลได้ออกไปใช้ก่อนในส่วนที่ไม่สามารถนำไปใช้ได้แล้วจริงๆจึงจะมาทิ้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จากเดิมเราเคยมีขยะในเมืองเนี่ย140ตันพอรณรงค์ให้ประชาชนแยกขยะแล้วเนี่ย รณรงค์ให้แยกขยะที่ใช้ได้ก็เอาไปใช้ที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ก็นำไปรีไซเคิลสามารถลดขยะจากเดิม140ตันเนี่ยเหลือ80ตัน
อื
แล้วตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาประมาณ100ตันนะครับเพราะ
ม
ค่ะ
ประชากรเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้100ตันเนี่ย100ตันเนี่ยคือผ่านการคัดแยกมาแล้ว
ค่ะ
อืม
ครับผม
ค่ะ
ค่ะท่านคะอย่างนี้ถ้าประชาชนมีความเข้าใจกันมากขึ้น ประหยัดกันมากขึ้น จะมีขยะเพียงพอต่อการเข้ามานำมาแปรรูปไหมคะเนี่ย
พอครับผมว่าเราใช้1/4เองฮะตอนนี้
อื ม
เราใช้แค่1/4ของขยะที่เรารวบรวมมานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าโครงการประสบผลสำเร็จเนี่ยเห็นว่าทางบริษัทสหการยงก็จะขอติดตั้งเครื่องจักรเพิ่ม
ค่ะ
อืม
เราก็จะติดตั้งเครื่องจักรเพิ่มแล้วก็อาจจะให้เต็มกำลังถ้าเป็นวิธีการที่ได้ผลนะครับ เราก็จะสามารถ ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ด้วยแล้วก็ขยะก็จะหมดไปไม่มีเหลือฝังกลบไม่ต้องฝังกลบครับ
ค่ะแล้ว
ค่ะอาจจะมากขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยถ้าเกิดว่ามีการขยับขยายกว่านี้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผมใช่ครับ
ค่ะแล้วทางการติดตั้งโรงงานถ้าสามารถ เพิ่มเติมได้เนี่ยมันจะไปกระทบกับพื้นที่สภาพแวดล้อมของชุมชนของชาวบ้านไหมคะ
อ๋อเงื่อนไขของเทศบาลนครพิษณุโลกที่มีต่อสหการยงก็คือ กระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยการเผาทั้งหมดเนี่ยจะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อสิ่งแวดล้อมต่อรอบข้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยเราจะมีการตรวจสอบโดยใช้ หน่วยงานของรัฐเนี่ยมาตรวจสอบสารตกค้างว่าการเผาเนี่ยจะสามารถทำให้เกิดสารพิษหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งเทคโนโลยีนี้ของสหการยงบอกว่าจะไม่เกิดสารพิษตกค้างใดๆเลยเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ผลเผาด้วยอุณหภูมิสูงครับ
ค่ะการเก็บในช่วงที่ก่อนเผาแล้วคะเรื่องของกลิ่นต่างๆได้มีการมีระบบดูแลกลิ่นกำจัดกลิ่นยังไงคะ
ครับในตอนนี้เทศบาลเก็บมาแล้วก็นำมาทำบำบัดด้วยวิธีชีวเชิงกลนะครับไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเกี่ยวกับชุมชนข้างเคียงนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการนะคะก็ขอบพระคุณท่านมากค่ะขอบพระคุณนายกเทศมนตรีบุญทรงมากค่ะ
ครับ ยินดีครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็หนึ่งคือกำจัดขยะนะคะแล้วก็ได้พลังงานไฟฟ้านะคะส่งขายกับการทางการไฟฟ้าที่นั่นได้ด้วยนะคะโดยเป็นขยะที่พวกเราใช้กันนี่แหละ